เมื่อประมาณสักอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานี้นะคะดิฉันก็มีโอกาสได้รู้จักกับผู้คนหนึ่ง อายุแค่ 27 ปีเองค่ะคุณหล่อ หล่อค่ะคุณขาเป็นหนุ่มเอเชียมาจากอินเดียนะคะโอ้โหรูปร่างหน้าตานะจ๊ะคุณเอ้ยออกมาจากบอลิวูดอย่างไงอย่างนั้นเลยอ้อเหมือนกับพระเอกหนังอินเดียพระเอกซีรีส์ที่เราดูกันน่ะหล่อยิ่งกว่านั้นอีกนะคะคุณกล้ามหนาเป็นมัดมัดกล้ามแขนนี่ขึ้นเป็นก้อนอุ้ยกล้ามคอแบบลำตัวนี่เป็นรูปตัววีสวยงามหน้าท้องนี่ซิกแพคอุ้ยนับลูกได้เลยไม่มีไขมันเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะคะผมนึกภาพตามนึกภาพตาม ผมดกหนาดำสนิทเลยนะแล้วก็ยาวมาประมาณเนี้ยยาวเลี่ยๆต้นคอตรงเนี้ย คิ้วเข้มตาคมจมูกโด่งปากเป็นกระจับไว้เคราหนาหนวดเฟิ้มว้าย โอ้ย ตอนนั้นนะตอนนั้นนะแบบว่าเห็นรูปของนางแล้วฉันแบบอู้ตายแล้ว my god my god พระเจ้าทรงโปรดส่งผู้ท่านนี้มาให้อีฉันนะคะส่วนนางเองนะคะคุณนางเองก็เห็นรูปของอีฉันเหมือนกันพอเห็นรูปของอีฉันให้นางก็มีอาการแบบเอ้ยปิ๊งปังเหมือนกันเว้ยนะเราก็ไม่ใช่แบบเราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันเข้าใจไหมคุณ นะคะทีนี้ผู้พอเห็นรูปเราปุ๊บนางก็มีความแบบเฮ้ยอยากรู้จักอยากคุยอยากนู่นนี่นั่น ก็แบบว่าก็เริ่มต้นคุยกันนะคะคุยกันไปแชทกันไปแชทกันมามีความรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยเคมีเราตรงกันเราคุยกันรู้เรื่องเราคุยกันถูกคอคุยอะไรก็ดูดีไปหมดน่าฟังไปหมดความคิดเห็นอะไรตรงกันไปหมดเลยนะคะด้วยความที่ต่างคนต่างแบบว่ามองเห็นเสน่ห์ของกันและกันอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีความรู้สึกเฮ้ยอยากเจอจริงๆแล้วอีฉันก็อยากเจอแต่ความที่ฉันเป็นผู้หญิงอีฉันก็ต้องแบบว่าใช่ไหมคะวางท่าหน่อยฉันไม่พูดไปหรอกว่าฉันอุ้ยอยากจะเจอเธอจังเลยอะไรเงี้ยฉันไม่พูดใช่ไหมคะแต่ผู้ชายเขาก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเขาบอกอุ้ยเสียดายจังเลยนะเนี่ยถ้าเธออยู่ใกล้ฉันนะฉันจะรีบไปหาเธอทันทีเลยฉันจะไม่แบบมานั่งเสียเวลาแค่แชทเป็นตัวอักษรอะไรประมาณนี้ฉันจะเจอเธอตัวเป็นๆเราไปนั่งดื่มกันนู่นนี่นั่นกันแต่เธออยู่ไกลฉันจังเลยนะคะฉันก็แบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราแชทกันเฉยๆก็ได้เราไม่ต้องแบบอะไรฉันก็เข้าใจนะว่าเธออยู่ไกลอ๋อมันไกลจริงคุณเขาอยู่ห่างจากอีฉันเนี่ยไปเป็นแบบ นั่งรถไฟนะเป็นชั่วโมงอ่ะคุณแต่ระยะทางจริงๆจากบ้านเขาเลยนะจากบ้านเขามาถึงบ้านฉันเนี่ย2 ชั่วโมงคุณคือมันไกลจริงแล้วทีเนี้ยผู้ชายเขาก็บ่นแบบอึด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 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอีฉันก็บอกไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องเจอกันก็ได้คุยกันก็สนุกดีว้าย เล่นละครเก่งโอ้จริงๆแล้วสั่นอยากจะเจอเสร็จแล้วทีนี้ผู้ก็บอกว่าไม่เป็นไรระยะทางอ่ะมันไม่ใช่อุปสรรคสุดท้ายนะคะผู้ก็แบบนัดแนะเลยผู้ weekend เนี้ยเราเจอกันนะอะไรประมาณเนี้ยอ่ะตอนแรกนะคะอีฉันก็คิดว่าหุยไม่ได้ฉันต้องเล่นตัวฉันจะไม่แบบเฮ้ยคุยแค่อาทิตย์เดียวแล้วเจอแล้วอย่างเงี้ยใช่ปะมันไม่ใช่แต่ทีเนี้ยผู้ก็แบบอ้อนวอนอาทิตย์เนี้ยฉันอยากเจอเธอฉันก็ถามเฮ้ยอาทิตย์นี้เลยเหรอเธออยากเจอฉันเลยเหรออย่างเงี้ยใช่เธอจะรอไปเพื่ออะไร ฉันเชื่อในเคมีของเราที่มันตรงกันมากอีฉันก็บอก โอเคค่ะทีนี้นะคะคุณก็ถึงเวลานัดหมายนัดแนะกันตอนแรกเลยนะคะคุณนางกะจะแบบว่ามาหาฉันตั้งแต่คือเลิกงานวันศุกร์อะตอนเย็นก็จะมาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันคืนวันศุกร์วันเสาร์คืนวันอาทิตย์แล้วนางมี plan ที่จะกลับในวันจันทร์ตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะตอนแรกดิฉันฟังแล้วก็แบบเฮ้ยวันจันทร์ด้วยเหรอเพราะจริงๆแล้วอะอีฉันก็แบบอยากจะใช้ช่วง weekend เท่านั้นคือศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็เป็นวันทำงานไงนะแต่มันทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้อยากจะแบบ ใช้เวลาอยู่กับเราเยอะเฮ้ยแสดงว่าเขาต้องแบบสนใจเราจริงๆเขาอยากอยู่กับเราจริงๆนะเขาแบบชอบเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าพอสักพักหนึ่งใช่ไหมคะเขาก็เขียนมาบอกว่าเฮ้ยเธอวันศุกร์เนี้ยฉันอาจจะไปหาเธอดึกๆได้ไหมอะไรเงี้ยฉันก็ถามเอ้าดึกขนาดไหนล่ะดึกๆเนี่ยหมายความว่ายังไงนะเขาบอกบังเอิญว่าที่บริษัทเนี่ยมันมีปาร์ตี้บาร์บีคิวหลังเลิกงานในกลุ่มของเพื่อนๆที่ทำงานกันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเสร็จปาร์ตี้กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็อยากจะไปหาเธอมากกว่าที่จะอยู่ในปาร์ตี้ฉันจะพยายามเลิกปาร์ตี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปหาเธอนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆฉันก็ต้องไปหาเธอวันเสาร์อีฉันก็บอกไม่เป็นไร จะมาคืนวันศุกร์วันเสาร์อะไรก็ได้ทั้งนั้น แล้วแต่เธอสะดวกโอ้ยเป็นคนที่แบบ นิสัยดีมากเข้าอกเข้าใจผู้ชายรู้สึกได้เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคืนวันศุกร์ค่ะคุณป้าเข้าไป 4 ทุ่มครึ่งจะ 5 ทุ่มแล้วนะคะอีฉันก็ถอดหน้ากากนอนแผ่ล้าอยู่บนเตียงแล้วก็ไม่คิดไงก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะมาได้ในคืนวันศุกร์ใช่ไหมคะหุยนางส่งข้อความมาเว้ยนางบอกเนี่ยฉันกะว่าฉันจะนั่งรถตอนเที่ยงคืนมาหาเธอนะฉันก็ฮะโอ้โหนั่งจากนู่นมานี่ ออกจากนู่นเที่ยงคืนแล้วมาถึงบ้านกูกี่โมงวะเนี่ยนางบอกตี 2ฉันก็ โอ้โหไม่ต้องพยายามถึงขนาดนั้นก็ได้มั้งคะนะคะดิฉันก็บอกว่าโอ้เธอไม่ต้องหรอกคือมาพรุ่งนี้เหอะถ้าอย่างนั้นมันดึกเกินไปนะแบบว่าอย่าทรมานตัวเองถึงขนาดนั้นเลยเธอปาร์ตี้เธอดื่มแล้วเธอก็กลับไปนอนแล้วพรุ่งนี้เธอค่อยมาหาฉันเถอะฉันยังไม่ได้หายไปไหนหรอกฉันยังรอเธออยู่ที่นี่แหละ ทีนี้นางก็บอกโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะรีบไปหาเธอเลยนะโหคุณเข้าใจไหมคะว่าเป็นการที่แบบคุยกันที่สวีทหวานแหววแต๋วจ๋ามากแม้เราจะอายุห่างกันเป็นแบบ เกือบ 20 ปี แต่มีความรู้สึกว่าเอ้ยใช่ ผู้ชายคนนี้ใช่ ส่วนนางเองก็คงคิดว่าตายอีป้าคนนี้มันใช่จริงๆทีนี้ก็มาถึงวันคือวันเสาร์นะคะอีฉันก็แบบว่าผู้ชายนัด4 โมงเย็นกูนู่นกูลุกขึ้นแต่งหน้าแต่งตัวทำผมตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะสวยนะคะก็ลง Facebook เลยค่ะโพสต์ลง Facebook นะโอ้ยวันนี้แบบสวยสู้ใครมากเลยนะคะจะใครจะมาไม้ไหนเนี่ยแบบรับได้หมดแบบเอ้ยกระดิกระดามากนะคะทีนี้ก็พอแต่งหน้าแต่งอะไรเสร็จก็โหกว่าผู้จะมากูก็นอนเล่นอยู่ในบ้านเป็นพักใหญ่พอถึงเวลาดิฉันก็ออกไปใช่ไหมคะออกไปรับผู้ค่ะคุณกลัวผู้หาทางกลับมาบ้านดิฉันไม่เจอนะคะทีนี้ฉันก็ออกไปรับเราก็ได้เจอกันก็แบบอุ้ยมีการทักทายนี่นั่นอุ้ยน่ารักน่ารักมากนะคะแล้วเดินด้วยกันโอ้โหเป็นอะไรที่มันเหมาะสมมากเป็นคู่ที่เหมาะสมใครๆก็มองไทยแล้วสาวสวยหนุ่มหล่ออะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย plan ของเราแผนของเราก็คือเราจะใช้เวลา weekend อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตปกติประจำวันไม่ต้องมีอะไรพิเศษมากมายเรากินอยู่ที่บ้านเราดื่มอยู่ที่บ้านเราพูดคุยเราคุยกันทุกเรื่องอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ คือแบบว่ามันก็ต้องมีเรื่องแบบ รวมอยู่ด้วยซึ่งเราเว้นไว้ในฐานะที่เข้าใจแหมคุณขาผู้ชายมาอยู่กับเราตั้ง 2-3 คืนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะนอนจับมือมองตากันถูกไหมคะ นะคะแต่นั้นเราไม่พูดถึงไงเราไม่พูดถึงทีนี้นะคะเราก็พอมาถึงบ้านดิฉันใช่ไหมคะเราก็คุยกันและฉันก็ชงเครื่องดื่มทำค็อกเทลใสๆน่ารักน่ารักให้กินกันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคุยกันตั้ง 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะคุณพอคุยกันไปคุยกันมาก็เริ่มแบบ เฮ้ยไปทำกับข้าวกันดีกว่านะผู้ชายเขา request เขาบอกว่าเขาเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาเขาชอบมากคนไทยก็ชอบอาหารไทยมากโอ้ยอีสีนะคะก็อยากจะโชว์แบบสปิริตของสาวไทยนะคะทำมัสมั่นให้ผู้รับประทานค่ะคุณค่ะก็เตรียมเลยนะคะเตรียมของเตรียมอะไรผู้ก็ช่วยหั่นผักเนื้อนี่นั่นอีสีนี่ก็แบบ จัดการไปนะคะทำปรุงไปเสร็จเรียบร้อยก็พอทำอาหารเสร็จใช่ไหมคะก็รอแบบต้มให้เปื่อยอะไรประมาณนี้ ก็อุ่นไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยให้ไก่นี่เปื่อยให้ดีเลยนะเสร็จแล้วทีนี้ผู้ก็บอกว่าในระหว่างที่รอให้แบบแกงสุกเนี่ยนะ เราก็ขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็ไปนั่งคุยกันดีกว่าไหมสีก็บอกว้ายขึ้นไปข้างบนไปนั่งคุยกันข้างบนในห้องนอนเหรอว้าย โอเคทีนี้คุณขาพอขึ้นมาถึงห้องนอนปุ๊บนะก็คุยกันได้ไม่กี่คำหรอกก็แบบ ก็เริ่มอ่ะนะก็เริ่มก็แบบ นู่นนี่นั่นก็ทีนี้ก็มันแบบมันเกิดขึ้นเองค่ะคุณมันเป็นอารมณ์พาไปมันเกิดขึ้นเองว่าถึงเวลาแล้วเย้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  ทีนี้ผู้ก็เริ่มแบบเปลื้องอาภรณ์ชิ้นบน โอ้โห รูปที่ส่งมาให้ดูเป็นยังไงนะคะ กล้ามตรงไหนเป็นมัดตรงไหนนะ ตัวจริง โอ้โหตรงตามปก ตรงตามปกเป๊ะเป๊ะโอ้โหวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดงั่งงั่งทีนี้นะคะคุณตอนที่ผู้กำลังโชว์กล้ามเป็นมัดมัดของตัวเองท่อนบนอยู่นี่นะคะแต่ในหัวของอีฉันเนี่ยคิดไปไกล คิดไปถึงโน่น คิดไปถึงท่อนล่างแล้วค่ะคุณ อีฉันคิดไปว่าโอ้โหท่อนบนขนาดนี้ ท่อนนั้นขนาดไหนใช่ไหมคะ อีฉันก็คิดโอ้โหบันเทิงแน่เลยกูวันนี้ผู้ตอนนี้จะไม่มีทางหลุดรอดเงื้อมือของอีฉันไปได้ อีฉันกะจะเขมือบไม่เหลือแม้แต่ขนอ่อนเลยนะคะคุณ มันก็ถึงเวลาที่ท่อนล่างจะต้องถูกปลดเปลื้องออกค่ะคุณ แล้วนางก็ถอดมันออกค่ะ อีฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะจะบอกให้ คือมันแบบ โอ้ คือ มันเท่านี้อ่ะ มันเท่านี้จริงๆนะ คืออึ้งอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่มีน้ำใจใจดี แล้วก็เราไม่อยากทำร้ายหัวใจของใครถูกไหมคะ เราก็ได้แต่ยิ้ม อีฉันก็เลยยิ้มสู้กับหนอนน้อยตนนั้น แล้วก็คิดในใจว่าการุณาใส่กางเกงเถอะ แล้วก็ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเนี่ยคิดอย่างนี้จริงๆนะคะคุณ คือแบบพอดิฉันเห็นไม้ของนางแล้วฉันก็แบบเฮ้ย ใช่เหรอ แล้วกูจะหาความบันเทิงได้จากที่ไหนว่าไม้ขนาดนี้มันแค่นี้จริงๆนะคะคุณ โอ้มันแบบ ไม่หรอกมันใหญ่ใหญ่กว่านี้นิดนึงใหญ่กว่านิ้วโป้งที่ฉันนิดนึง นิ้วโป้งตีนอ่ะได้โอ้นิ้วโป้งเท้าอ่ะได้อยู่นะคะ เอานิ้วโป้งเท้าแล้วกันนะประมาณนั้นจริงๆค่ะคุณ แล้วก็มันก็แบบถ้าแบบขนาดเท่านี้แต่มีความยาวหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรแต่นี้คือแบบ ขนาดเท่านิ้วโป้งตีนแล้วก็ความยาวเท่านิ้วอ่ะความยาวเท่านิ้วเนี่ยแล้วฉันก็แบบ เฮ้ยนาทีนั้นอยากจะส่งนางกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้คือกูไม่อยากให้มึงอยู่ที่นี่แล้วกูไม่สนแล้วมึงจะหล่อขนาดไหนกล้ามมึงจะใหญ่โตขนาดไหนมึงจะนิสัยดีมากขนาดไหนคือไม่ผ่านดูแล้วว่าสถานการณ์ไม่น่าจะสร้างความบันเทิงได้นะคะแต่ดิฉันไม่สามารถพูดได้ค่ะคุณดิฉันไม่สามารถจะไล่ผู้ชายที่เดินทาง2 ชั่วโมงเพื่อมาหาฉันถึงที่ให้กลับไปได้แล้วดิฉันก็ไม่อยากที่จะแบบว่าตัดสินใคร โดยภายนอกถูกไหมคะอันที่เราเห็นว่าน้อยๆเล็กๆอยู่เนี่ยประสิทธิภาพของมันอาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเรายังไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้งานหรือแบบว่าโชว์ประสิทธิภาพของมันเลยอะดิฉันก็แบบ ทอดถอนหายใจหนึ่งทีแรงๆนะแล้วคิดว่าไม่เป็นไร ให้โอกาสเขาเราต้องให้โอกาสเขาโชว์ฝีมือเพราะบางทีนะขนาดไม่สำคัญเท่าลีลาก็ได้คิดในใจอย่างนั้นมีความปลอบใจแฝงอยู่นิดนึงโอเคหลังจากนั้นก็ ปล่อยเลยตามเลยก็ เย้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  กันนะ คือพยายาม เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาคว่ำหน้าคว่ำหลังขาตวัดพาดคอขาเหวี่ยงไปพาดข้างฝา ขาพาดขอบเตียงคือ ทุกท่าแล้ว แต่ว่าคือ ว่างเปล่า ว่างเปล่าดิฉันรู้สึกว่างเปล่ามากดิฉันไม่รู้สึก ถึงอะไรเลย จริงๆแต่ความที่ดิฉันเป็นคนดีมากอ่ะคุณคือดิฉันไม่อยากทำร้ายใจใครเลยดิฉันไม่อยากทำร้ายแบบคือดิฉันไม่อยากทำร้ายความรู้สึกของใครเลยแม้แต่ มันจะไม่ได้เรื่องเข้าใจไหมคะคือ เล็กยังไม่พอยังอ่อนอีก มันก็เลยไม่ให้แบบความรู้สึกอะไรเลยอะแต่ด้วยความที่เป็นคนดีไง ไม่อยากทำร้ายจิตใจใครไงไม่อยากทำร้ายความรู้สึกใครไง ก็แหกปากร้องไป ร้องไป ทั้งที่ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ให้ผู้ชายมันเข้าใจไปเลย ว่าของมันอะเท่าแขน ให้ไปเลยความรู้สึกนั้น เพื่อเธอวันแรกผ่านไปอีฉันก็อ่ะอยากจะทำอะไรก็ทำไหนๆก็มาแล้วไม่เป็นไร มันจะจับสักกี่ทีก็กูก็ยังไม่รู้สึกเหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีความรู้สึกว่า เสียตัวอยู่แล้ว ช่างมัน นะ คืนแรกผ่านไปค่ะคุณวันแรกผ่านไปนะคะ พอวันที่สองก็เหมือนเดิมก็กิจกรรมเดิมๆก็มีเดินเล่นบ้างนู่นนี่ด้านบ้างนะคะแล้วกลับมาก็แบบ โจ๊กครึมๆกันนับครั้งไม่ถ้วนเหมือนเดิม ความรู้สึกของดิฉันก็ไม่ได้แตกต่าง เพิ่มเติมคือหงุดหงิดและรำคาญเพิ่มมากขึ้นก็นับวันเลยทีเนี้ยนับเวลาไม่ใช่นับวันนับเวลาแบบถอยหลังรอเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะพรุ่งนี้สักทีว่าเมื่อไหร่มันจะได้กลับไปสักทีว่าไม่อยากเห็นหน้ามันแล้วไม่อยากเห็นหนอนน้อยของมึงอีกแล้วมันเอือมมันแบบว่ามันเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณ ทีนี้นะคะตอนแรกนาง plan ไว้ว่านางจะอยู่ถึงวันจันทร์แบบตอนเย็นนะจะกลับตอนเย็นเนี่ยฉันก็คิดโอ้ my god กูไม่อยากอยู่ถึงวันจันทร์ตอนเย็นก็เลยต้องแบบว่าโป้ปดมดเท็จผิดศีลอีกกูนะคะก็บอกไปว่าตัวเอง คือวันจันทร์ตอนเช้าเนี่ยเรามีธุระล่ะเขามีธุระล่ะเขามีธุระจะต้องไปไหนมาไหนกับลูกเขาอะ เขาอยู่กับตัวเองไม่ได้หรอกนะวันจันทร์อะไรเงี้ยนางก็แบบมีอาการแบบเสียดายนิดนึงคือใจนางอยากจะอยู่กับเราเพิ่มแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมนางก็จำใจจะต้องแบบบุ๊กตั๋วรถกลับไปแบบตอนเช้าก็ตื่นแต่เช้าอีฉันก็อดทนสุดท้ายละอดทนลงมาทำอาหารให้นางแล้วก็เดินไปส่งนางที่ป้ายรถนะคะแล้วทีเนี้ยนึกภาพตามนะนึกภาพตาม รออยู่พักหนึ่งใช่ปะแป๊บหนึ่งเนี่ยก็เห็นรถเมล์นะรถเมล์มาแต่ไกลเลยนะค่อยๆแบบ ภาพค่อยๆแบบขยับเข้ามาใกล้ทีละนิดทีละนิดพอนางเห็นรถเมล์มานะนางก็แบบเข้ามาสวมกอดเราด้วยความรู้สึกโหยหา โหยหาเหมือนกำลังจะจากแฟนไปเป็นทหารอะไรทำนองนั้นเลยคุณนะเสร็จแล้วเนี่ยนางก็พูดกระซิบข้างหู นางบอกว่าวันนี้ ผมจะต้องจากคุณไปแล้ว แต่ เราจะได้เจอกันอีก อีกไม่นานหรอกที่รักดิฉันได้ยินดังนั้นนะคะ ดิฉันก็แอบถอนใจเบาๆน้ำตาปริมๆอยากจะพูดกลับไปว่าโอ้คุณคะ ฉันรู้ว่า2 วันที่ผ่านมานั้นมันมีความหมายกับคุณมากแล้วคุณก็มีความสุขกับมันมากด้วย แต่ว่าฉันอยากจะบอกกับคุณตรงๆว่า อย่ากลับมาได้ไหม เพราะว่าฉันไม่อยากเจอหนอนน้อยของคุณอีก ได้โปรดเถอะ ไปแล้วไปแล้ว อย่ากลับมาอีกเลยแต่ว่าฉันพูดอย่างนั้นไม่ได้ค่ะคุณ ดิฉันก็ได้แต่กอดกลับตบข้างหลังเบาๆ3 ที แล้วก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะตัวเอง แล้วเจอกัน